กลับมาเจอกับวาวในช่วง HealthyMenu ค่ะ วันนี้นะคะวาวมีสูตรลับดีๆเพื่อผิวสวย และยังช่วยลดหุ่นมาฝากทุกๆคนกันค่ะ รับรองว่าเราจะดูดีจากภายในสู่ภายนอกแน่นอน กับเมนูยำผลไม้รสแซ่บนั่นเอง อย่ารอช้ากันเลยดีกว่า มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ กระเทียม พริกขี้หนู น้ำมะนาว น้ำปลาหวาน กุ้งแห้ง กุ้งแห้งฝอยสำหรับตกแต่ง แครอทฝอย มะเขือเทศ ส้มโอ และก็ผลไม้ค่ะ สามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ สำหรับวาววันนี้วาวเลือกมาเป็นแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรนะคะ มีสรรพคุณในการบำรุงผิวให้สดใสเปล่งปลั่ง ชุ่มชื้น และยังมีส่วนช่วยในการชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วยค่ะ อย่างที่สองก็คือส้มโอค่ะ ส้มโอนะคะ ช่วยให้ผิวสวยตาสวยค่ะ แล้วก็แอปเปิลเขียวมีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลค่ะ แล้วก็ยังบำรุงหัวใจด้วยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบอกว่าง่ายมากๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ เริ่มที่กระเทียมค่ะ พริกขี้หนูค่ะ น้ำมะนาวค่ะ แครอทฝอยค่ะ มะเขือเทศ ส้มโอ ผลไม้รวมค่ะ กุ้งแห้งค่ะ แล้วก็น้ำปลาหวานค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คลุกเบาๆนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยกุ้งฝอยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลย อิ่มอร่อยไม่อ้วนแถมสุขภาพดีทั้งผิวทั้งร่างกายแบบนี้ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ส่วนตอนนี้กลับไปพบกับเนยกันต่อเลยค่ะ
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า
Gossip, gossip, gossip and society. If you having problem, let's talk on society.